กับดักธรรมชาติ อันดับแรกก็ไม่ต้องไหนเลยครับเนี่ยขึ้นผมแล้ว เป็นผักธรรมชาติปลอดสารพิษ หากินได้ตามภูมิประเทศนี่แหละครับ อันนี้ก็คือยอดอะไรเพื่อนๆรู้ไหมครับเนี่ย อร่อยมากๆเลยนะครับ ผมเนี่ย ผมตัดมาข้างที่เราอยู่นี่แหละ ผ่าลงไปก่อน เราจะเอายอดข้างในเขา โอ้โหหนามเยอะมันต้องใช้ถุงมือนะครับ ผมไม่มีถุงมือก็นี่แหละ สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ก็อยู่ป่าเช่นเคยนะครับ ผม อันตรายรอบด้านไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่า แมลงต่างๆนะครับล้วนก็มีพิษทั้งนั้นนะครับ พืชเหมือนกันต้นไม้หลายอย่างนะครับ บางชนิดก็มีพิษนะครับ กินไม่ได้ เราก็ต้องสังเกตเป็นนะครับ พวกผมก็อาศัยประสบการณ์นะครับ ที่เราอยู่ในป่านานเราก็จะรู้แล้วก็จะจำไว้นะครับ โอ้โห กับดักธรรมชาติ อันดับแรกก็ไม่ต้องไหนเลยครับเนี่ยขึ้นผมแล้วทากครับผมเห็นไหม นี่นะครับ ร้ายชั้นดีเลยตอนนี้ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูกับดักป่านะครับ เป็นกับดักจากพืชเนี่ยนะครับ จากต้นไม้นี่แหละ ที่ผมโดนประจำสำหรับเพื่อนๆบางคนหลายคนที่เคยโดนก็จะรู้ดีนะครับ ว่าเป็นต้นอะไร มีหลายชนิดหลายหลายอย่างนะครับ แต่จะให้ดูคร่าวๆก่อนที่ผมโดนบ่อยเนี่ย นี่นะครับ นี่คือเครือหนามนะครับ ผม อยู่ในป่าเยอะเลย เวลาเราเดินลาดตระเวนนะครับ เนี่ย จะเดินเตะบ่อยมากเลยนะครับเขาจะมีหนามไหมครับนี่หนามเขาจะมีพิษนะครับ เนี่ย ถ้าเราเตะโดนเนี่ยจะเจ็บมากๆเลยจะปวดนะครับ ยิ่งโดนขาโดนอะไรถ้าเตะโดนเต็มๆเนี่ย หนามคมๆเนี่ยนะครับ เขาจะหักปักอยู่กับเนื้อของเราเลยนะครับ เนี่ยจะปวดมากๆเลย พวกผมโดนบ่อย ยอดของเขาเนี่ยกินได้นะครับ พวกผมนิยมเก็บมาแล้วก็มาลวกจิ้มน้ำพริกกินนะครับ อร่อยมากๆเลย นี่ครับได้แล้ว ยังมียอดหนึ่ง เป็นผักธรรมชาติปลอดสารพิษ หากินได้ตามภูมิประเทศนี่แหละครับ นี่คือต้นหวายป่านะครับ เห็นไหม หลายคนจะรู้จักหวายป่าดีนะครับผม ถ้าเกิดตรงไหนมีหวายป่าเนี่ยนะครับเขาจะมีเป็นแบบเป็นป่าเขาเลย จะเยอะมากนะครับ จะเป็นเถา เลื้อย ขึ้นต้นไม้บ้างเลื้อยตามพื้นดินบ้างนะครับ หวายนี่เขามีประโยชน์นะครับ ต้นอะไรเขาก็สามารถนำมาทำตะกร้าหรือเฟอร์นิเจอร์อะไรได้นะครับผมเอามาทำเป็นเครื่องจักสาน แล้วยอดหวายเนี่ยสามารถนำมาทำอาหารอร่อยนะครับเอามาแกงใส่เนื้อใส่อะไรพวกผมอยู่ในป่าก็ อาศัยเขานี่แหละมาทำอาหารกินเป็นประจำนะครับกินบ่อย เห็นไหมครับเนี่ยต้นเขา มีแต่หนามล้วนๆนะครับเนี่ย พวกผมนี่ ค่อนข้างกลัวเขาเหมือนกัน อยู่ในป่าพวกผมก็ โดนเขาปักบ่อยนะครับเวลาเดินผ่านป่าที่เขาเป็นป่าหวายเนี่ยพวกผมเนี่ยจะ ไม่อยากจะเดินเท่าไหร่นะครับ หนามเขาเยอะ หนามเขาเนี่ย ถ้าพวกผมเดินเตะหรือเดินชนเนี่ยเสื้อผ้าผมเนี่ยปักทะลุเลยนะครับนี่ ทะลุไม่ธรรมดาทะลุแล้วหักคาเลยนะครับเพราะว่าหนามเขาน่าจะกรอบจะเปราะง่าย ถ้าปักในเนื้อเราปุ๊บเนี่ย เขาจะหักคาเลยนะครับแล้วจะปวด ส่วนหนามตัวนี้ที่ผมกลัวเนี่ยเห็นไหม จะเกี่ยวง่ายมากๆเลยถ้าเกาะเสื้อผ้าเราเนี่ย เกาะปุ๊บเนี่ยถ้าเกาะแล้วเราต้องถอยนะครับ ถ้าไม่ถอยเนี่ยเขาจะปลดไม่ได้เพราะเขาจะเกาะแน่นเลยนะครับเขาจะเป็นคล้ายๆกับเล็บแมวอ่ะ หลายๆอันเนี่ยเกาะปุ๊บเนี่ยเขาจะเกาะดึงไว้เลย ยิ่งเราดึงอ่ะยิ่งฝืน จะทำให้หนามเขาปักไปในเนื้อเราแล้วก็หักคานะครับหรือไม่ก็เสื้อผ้าเนี่ย จะแหกไปเลยนะครับจะขาดไปเลย หลังจากที่เพื่อนไปเปลี่ยนเวรคอยเหตุ ผมก็กลับมาพักผ่อนนะครับ ระหว่างที่ผมพักผ่อนผมก็เดินใกล้ๆที่พักผมนี่แหละผมก็ไปเก็บผักมานะครับจากธรรมชาติ เราอยู่ป่าเนี่ยเราต้องอาศัยธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็หาได้จากธรรมชาตินะครับรอบข้างตัวเราอยู่นี่แหละ อันนี้ก็คือ ยอดอะไรเพื่อนๆรู้ไหมครับเนี่ย อันนี้คือยอดเพกานะครับเนี่ยยอดเพกาที่ลูกยาวๆที่เอามาเผากิน หรือบางคนเรียกลิ้นฟ้า เพกาที่เป็นเพกาธรรมชาตินะครับผม เอามาจิ้มกับน้ำพริกนะครับ อร่อยมากเลยกรอบ บางคนก็ชอบกินสดนะครับบางคนก็ชอบกินลวกแต่ว่าผมนี่จะกินสดๆเลย จะขมหน่อยแต่ก็รสชาติขมของผมก็กินชอบกิน หวานเป็นลมขมเป็นยาครับผม มาดูอีกยอดหนึ่งนะครับนี่ ชนิดหนึ่ง อันนี้ก็คือ เครือหนามนะครับเนี่ยผมเรียก ต้นเครือหนามขึ้นตามดินแล้วเขาจะเลื้อยไปตามดินตามอะไรเวลาเราเดินแล้วชอบเตะโดนเลยจะปวดมากเลยมีหนามแต่ยอดอ่อนเขาก็มากินได้นะครับเนี่ยผมก็เก็บมา เอาไปลวก กินกับน้ำพริกอร่อยครับผม อยู่ป่าก็กินน้ำพริกกับผักนี่แหละ อร่อยดี อยู่ป่าเนี่ยกินตามภูมิประเทศตามธรรมชาตินี่แหละ ร่างกายแข็งแรงด้วย อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ เพื่อนเห็นไหม ไอ้นี่เป็น อะไรที่อร่อยมากๆเลยนะครับ ผมเนี่ย ผมตัดมาข้างที่เราอยู่นี่แหละ เป็นหวายป่านะครับ นี่เห็นไหม หนามล้วนๆเลย ถ้าคนตัดไม่เป็นนี่ไม่ได้กินนะครับ เนี่ยต้องฝีมือมากๆเลย ผมตัดบ่อยจนชำนาญแล้ว อันนี้ก็มีเยอะแต่ผมก็ไม่ได้ตัดมาเยอะนะตัดมาแค่ยอดเดียวมาจิ้มน้ำพริกกินนี่แหละ บางคนก็จะชอบเอาไปกิน เอาไปแกง ใส่เนื้อใส่อะไรกินอร่อยนะครับ เนี่ยแต่ว่าต้องไปต้มน้ำทิ้งก่อนสักน้ำสองน้ำก็จะไม่ค่อยขมมากจะอร่อย ผมก็ตัดมาแค่ยอดเดียวแหละจะเอามากินกับน้ำพริกนะครับลวกน้ำพริกกินเดี๋ยวผมจะปอกให้ดู ผมก็จะมีวิธีปอก เดี๋ยวผมจะปอกให้ดูนะครับ เนี่ยกว่าจะได้กินนะไม่ใช่ง่าย ๆเลยนะครับ เนี่ย ยอดที่อยู่ข้างในเขาเนี่ย จะเป็นยอดอ่อน อร่อยครับ จะขมขมออกหวานหน่อย กินกับน้ำพริกเนี่ย อร่อย เดี๋ยวจะปอกให้ดูนะครับ ผม เดี๋ยววางไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะปอกให้ดู วิธีปอกก็ไม่ง่ายเขาก็มีวิธีปอกเหมือนกันนะครับหวายเนี่ย ใช้มีดนี่แหละ ผ่าข้างเขาออกไปเขาจะหลุดไปเรื่อย จะปอกให้ดู เราก็พยายามจับตรงที่เขา ไม่มีหนามนะ ผ่าลงไปก่อน เราจะเอายอดข้างในเขา โอ้โหหนามเยอะมันต้องใช้ถุงมือนะครับผมไม่มีถุงมือก็นี่แหละ ใช้มีดปอกออก อืม ต่อไปได้แล้ว ผมก็จะใช้มือปอก การปอกก็คล้ายๆการปอกหน่อไม้นี่แหละ อาศัยฝีมือ อาศัยฝีมือหน่อย มือต้องแข็งนะ ผมไม่มีถุงมือผมก็ใช้มือเปล่านี่แหละ ต้องใส่ความชำนาญ ไปปอกเอา ทีละอันทีละอันนะ นี่ครับผม เห็นไหม เห็นไหม ปอกดูแต่ยอดเขาเลยนะครับเนี่ย เหลือแต่ยอดแล้ว เห็นไหมครับนี่ นี่คือยอดอ่อนเขานะครับผมเนี่ย ยอดอ่อนเลยนี่เห็นไหม มียอดเยอะนะครับเนี่ย ยอดเขายาวมากเลย ถ้าตัดไปแกงก็ประมาณ 6-7 ยอดก็ได้แกงนะ เพราะยอดยาวครับผมเนี่ย ตัดออกก่อนนะ ตัดออกก่อนครับเนาะ ตัดยอดออกก่อน หนามเยอะ เหลือแค่นี้แหละ นี่ยอดเขา ปอกไปปอกมาก็เหลือแค่นี้แหละครับ เอาตรงที่อ่อนที่สุด ผมจะใช้มีดปาดออก ยังแก่อยู่ แก่นิดนะครับ นี่คือยอดอ่อนเขา เหลือแค่นี้แหละ ตรงไหนแก่แล้วก็ตัดออกไป แก่ แก่มาครับ นี่ได้ละ เอาตรงแค่ขนาดยอดอ่อนเขา ผมจะลองกินดูนะ ขมนะครับ ขมออกเป็นหวาน ถ้าจิ้มน้ำพริกนี่พอดีเลย นี่ ได้แค่นี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วครับเนี่ย กินกับน้ำพริก เพื่อนๆบางคนก็มากินด้วย บางคนเขาก็ไม่ชอบกินสดนะ ขม บางคนก็ชอบลวกก่อนจะกินง่ายกว่า ผมนี่กินสดๆเลยครับผม เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปกินข้าว เก็บไว้นี่แหละครับผม ป่านี้มีทั้งโทษและประโยชน์นะครับผม เราก็เรียนรู้จากธรรมชาตินี่แหละ พืชบางอย่างก็มีพิษกินไม่ได้ บางอย่างไม่มีพิษนะครับ บางอย่างมีพิษ มีกรรมวิธีในการทำกินนะครับ สามารถทำให้กินได้นะครับ มาอยู่ป่ากับเพื่อนๆ เรียนรู้เอาโดยธรรมชาติครับ เพื่อนๆสอนมั่งอะไรมั่ง ประสบการณ์ก็จะจดจำไว้ สำหรับพี่น้องเพื่อนๆหลายคนที่อยากจะเดินป่าเหมือนผมนะ อยู่ป่าเนี่ย ลองนำไปใช้ได้นะครับ ในการดำรงชีพในป่า ผมอยู่ง่ายๆอย่างนี้แหละครับ ป่าก็เป็นเหมือนตลาดสดของเรานี่แหละ อยากหาอะไรกินเราก็หาได้เลย ตามฤดูกาลก็มีให้กิน แล้วแต่จะหาได้ครับผม ดวงดีเราก็ได้เยอะ ดวงไม่ดีหน่อยก็ได้น้อย แต่ก็อยู่ให้ได้กับป่าก็สุดยอดแล้ว วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ